ถ่ายอยู่นะครับ
แล้วที่ไปชมกระทิงอยู่ตรงไหน
ชมกระทิงอยู่คลองทรายครับ
คลองทราย
ไปทางนี้
ไปซอยเดียวกันเลย
แต่กระทิงไม่ลงมาตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันออกมาทั่วเลยนี่
ใช่
ไหลลงตลาด
ฮะ
ออารวาสเขา
มา
ใช่แต่
เคยเหรอ
จ่าฝูงมันอะ ตัวเท่าปิกอัพเนี่ยน่ากลัว
ที่นี่มันจะเป็นถิ่นกระทิงกระทิง ตัวใหญ่ก็เดินเนี่ยฮะเดินเลาะๆตามนี้ฮะ
แล้วเขาอยู่ตรงไหนกันนะ
เขาจะอยู่ตามทุ่งหญ้านะพี่
อุ้ยไม่กลัววิ่งเข้าหาเหรอ
ก็มีวิ่งเข้าหาบ้างครับ
แล้วพี่ทำไง
ก็คืออยู่บนรถครับ <laughs> ส่วนมากจะใช้รถมากกว่าครับ
อ๋อ เนินบนเนิน
กระทิงพวกนี้เขาจะออกนอกเขตไปหากินในพื้นที่ชุมชน
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านรัฐวิสาหกิจชุมชนก็จะพานักท่องเที่ยวขับรถขึ้นหลังกระบะขับรถตามฝูงกระทิงไปดูใกล้ๆอ่าก็จะเห็นกระทิงราวๆห้าสิบตัวถึงร้อยตัว
อ๋อ
ออกมาหากิน
อ๋อ